เบิ่งถนนเอาพี่น้องถนนถนนถนนยางเด้นี่ น้ำแข็งจะน้ำแข็งคืนไป <laughs> โอ้ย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  ระวังด้วยลูกระวังด้วยค่ะ อ้าย เบิ่งพี่น้องเบิ่งดูนี่มาหับลูกหลังโรงเรียนนี่ หลังเลิกเรียน ก็สิย่างกลับบ้านได้ ก็ต้องเล่นกันก่อนพี่น้องนี่แหละแม่คนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแม่เป็นเต้า มีลูกมีเต้า ทุกอย่างก็เพื่อลูกเบิดพี่น้องเอ๋ยหาทุกสิ่งทุกอย่างหาเงินหาทองเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า บ่ได้แต่เลี้ยงแต่ลูกเลี้ยงแม่ มีแม่เฮาก็เลี้ยงแม่พร้อม เลี้ยงให้เพิ่นอยู่สุขสมบายคือจังกระเจ้าเพิ่นเลี้ยงเฮามานั่นล่ะ บ่มีลูกคนใดบ่ฮักพ่อฮักแม่ดอกพี่น้องเอ้ยฮักกันเบิด พ่อแม่เฮาเพิ่นเลี้ยงเฮามา กว่าสิลำบาก ความจนเฮ็ดให้เฮาสู่มาฮอดพี่ เอา ค่อยๆลูกค่อยๆ เพิ่นเฒ่าแล้วเฮาก็เลี้ยงเพิ่นไป จักเพิ่นสิอยู่นำเฮาได้โดนบ่ใดอยู่ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุข ให้กินแซ่บนอนหลับ ให้อยู่ดีสมบาย เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเลี้ยงเฮามาเฮาก็เลี้ยงเพิ่นตอบ เฮามีลูกเฮาก็มีความรู้สึกคือกันเป็นแม่คน เพิ่นก็สิคือเฮาตัวเพิ่นเลี้ยงเฮามาจนใหญ่ บัดนี้เฮาก็เลี้ยงเพิ่นไป รวมความรู้สึกของแม่นี่ อยากให้ได้ อยากให้ลูกกินอยู่ดีสมบาย อยากโอ้ เจ็บไหม เจ็บไหม อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งเอาลุกขึ้นมาหนูเก่งอยู่แล้ว ลุกขึ้นมาลูกเก่งไหม
Ja.
เออเก่งเก่ง อ้าวไม่ต้องวิ่งนะลูกนะ
Nej.
อ้าวว่าวไป ว่าวไปลูกก็ล้มไป น้องบ่แม่นเอา ค่อยๆเดินลูกไป ชีวิตเมืองนอกพี่น้องเอ้ยความลำบากก็มีความสุขความสมบายก็มี อ่ามีการมีงานไผมีการมีงานก็เฮ็ดเอา เฝ้าเก็บเฝ้ากอบเฝ้ากำ ยามเฮาเฒ่ามา เฮาก็สุขสมบายยามมีเงินมีทองมีบ้านมีซองมีที่มีทางอยู่บ้าน ยามมีเงินก็ไปหาซื้อไว้สร้างไว้ เฒ่ามา สิอยู่เมืองนอกไปตลอดชอดชาติ ไปจนตายคือสิบ่เฮ็ดบ่ได้ดอกอยู่บ่ได้ กลับไปอยู่บ้านคือเก่าพุ่นละ เฒ่ามาก็ได้ ลูกเต้าใหญ่มาแล้วก็สิ ให้เขาอยู่เมืองนอกเมืองนาถ้าเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ไป อ่าโดนๆมายามแม่เฒ่าแล้วก็สิกลับไปอยู่บ้านอยู่ซองคือเก่าพี่น้องเอ้ย จะให้อยู่ อ่าสวีเดนไปจนตายก็อยู่นำบ่ได้ดอก อืม บ้านซอง
Oh yeah.
คิดถึงฮอดบ้านคิดฮอดเมียง คิดฮอดแม่ เพิ่นอยู่ผู้เดียว อยู่ซุมื้อนี้ คิดฮอดเพิ่นเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นอายุหกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้ว ขาเพิ่นก็บ่ดีย่างลกบกลกปกไปไสมาไสก็ต้องใช้ตัง อ่า ใช้ตังตัวไปไสมาไสก็ต้องจ้างคนพี่น้องเอ้ยจ้างหมู่บ้านเฮา แม่เพิ่นอยู่ผู้เดียวถ้าบ่มีตังเพิ่นสิอยู่ได้ ถ้าเฮาบ่เลี้ยงเพิ่นไผสิเลี้ยงเพิ่น แม่นบ่พวกเจ้าว่า แม่เฮา เพิ่นลำบาก แตะกี้ขายของอยู่กรุงเทพซั่น บักม่วงเป็นร้อยโล บักสีดาร้อยโล บักแตงโมเป็นร้อยยัดใส่รถเข็น เข็นดันขาไปใส่กับถนนพี่น้องเอ้ยเข็นรถ ไปขายอยู่โรงงาน ดันตามท้องถนนจนจะไปฮอดโรงงานก็ได้ ความลำบากของเพิ่น ขายบ่ว่าเอ้า ปันเคยขายข่อยเฮ็ดคือกันเด้อแม่กับลูกนะแม่ขายรถคันหนึ่งลูกขายรถคันหนึ่ง ขายของขายผลไม้ความลำบาก ก็ที่ขายแล้วก็ที่ขายเบิด
Ah, oh
ไปแต่เช้าบ่ายโมงค่อยได้กลับ เอานั่งดีๆลูก บ่ายโมงค่อยได้กลับบ้าน ขายบ่เบิดบ่กลับ
Eco, Dico.
พี่น้อง พอเฮาได้มาอยู่จั่งซี้เฮาก็อยากให้แม่เฮาอยู่สุขสมบายให้เพิ่นกินแซ่บนอนหลับบ่อยากให้เพิ่นลำบาก เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ลำบากเพิ่นอยู่บ้าน ให้กินแซ่บนอนหลับ ถ้าเฮาบ่ส่งเพิ่นก็บ่มีกิน เลี้ยงเพิ่นไป มีแม่ผู้เดียวเลี้ยงไป คิดถึงเฮา เวลาเฮามีลูกเฮาก็คิดนำลูกนั่นล่ะ สิกินหยังเฮ็ดหยังสิไปไสมาไสก็คิดนำลูกอ้อมล้อมอ้อมล้อม ลูกได้กินแซ่บนอนหลับเนี่ยข้อยก็ดีใจ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกได้กินนี่มีความสุขเวลาลูกกินข้าว นั่งพร้อมหน้าพร้อมตานี่แม่ทุกคนสิมีความสุขเด้อจ้ะ เรื่องหมู่พวกข้อยบ่ได้ไปสนซานำ เฮ็ดงานแล้วก็กลับกลับแล้วก็เอาลูก เอาครอบครัวเป็นหลัก ความสุขก็คือครอบครัวล่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครอบครัวของเฮา พ่อแม่เฮาอย่าไปถิ่มไปปะลูกเฮาก็อย่าถิ่มอย่าปะ มีเงินก็ ส่งไปมีหน่อยส่งหน่อย มีหลายก็ส่งอย่าไปส่งเบิด ส่งเก็บให้เจ้าของนำยามเฒ่ามา บ่แม่นผู้นั้นสิมาเบิ่งช่วยเฮาผู้นั้นสิมาเลี้ยงเฮาดิ อนาคตข้างหน้าบ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นกับเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย ดูแลเจ้าของ มันบ่มีไผสิมาดูแลเฮาส่ำเฮาดูแลตัวเองดอก สิเป็นผัวเป็นผู้ใดก็ตามละ ถ้าดีก็ดีไปถ้าบ่ดีก็ต้องทำใจกับชีวิต อย่าไปท้อแท้กับ ชีวิตของเฮา แม่นไผอยู่กับเฮาได้ก็มีลูกนี่แหละ ลูกนี่แหละ ที่สิอยู่กับเฮาไปตลอด
Dit is weer fireworks.
ถึงว่าเขาจะมีครอบครัว
Mama, mama,
อะไรลูก
mama, dit is weer fireworks.
อืมโอเคมาม่าเห็นแล้ว อืม ลูกจั่งใดมันก็เป็นลูก เขาบ่ถิ่มบ่ทอดเฮาดอก จำเนียนตัวเว้าเล่นเว้าหัวกันเด้อมาหาลูกแล้วก็เล่น ข้างทาง เล่นแล้วค่อยสิไปบ้าน กว่าสิฮอดบ้านได้ก็ เป็นจั่งซี้แหล้ว เก็บหมากไม้หมากไหล เล่นใส่มีหิมะก็เล่นหิมะ มีน้ำก็เล่นใส่น้ำ กว่าสิฮอดบ้านได้นี่ ก็ใช้เวลาเดินโตบอยู่ เอาส่ำนี้เลยจ้าเด้อสู้ๆทุกคนจ้ะ สู้ๆเอากำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน ขอให้ครอบครัวทุกคนจงมีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า